สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับโมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาหาเห็ดกันเช่นเคยนี่นะคะ ตะกร้าเดิมๆแล้วก็ปลาเดิมๆอีกแล้ว เห็ดผึ้งขาลาย ดูอันนี้กินได้ค่ะทุกคน อันนี้สีมันไม่สวยแล้วเนาะ พอได้ไหมมันได้อยู่ค่ะ แค่ดอกหนึ่งค่ะ ดอกน้อยๆ เนี่ยค่ะ ตรงโน้นก็น่าจะมีลูก มีแม่แล้วก็มีลูกอยู่ข้างใต้ เราเอาลูกไปพอนะคะ แม่เราไม่เอา แม่เราก็เอาไว้เป็นแบบ ปีหน้านะให้เขาเป็นอีก นี่ค่ะ เราเก็บ ลูก แดดเริ่มมาแล้วทุกคนเจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ นี่ ดู นี่ อุ้ยโอ้ย นี่ค่ะ ทุกคน โอ้ยน่ารักตะมุตะมินี่ค่ะ ได้แล้วอีกหนึ่งดอกนะคะ ไปกันต่อเลย นู่นทุกคนเห็นยัง นี่ ได้ได้อันนี้คิดว่าได้นะ ได้ไหม มันเปียกอะทุกคน เอาแค่หัวมันได้ปะเอาหัวมันเนาะ มันขาดได้อยู่ ไปต้มมันก็อร่อยเฮ้ยแต่มันนิ่มแล้วอะไม่เอาดีกว่าทุก ไปหาต่อค่ะ ทุกคนเห็นไหมนั่น วันก่อนยังไม่เห็นเลยดู ดอกนี้เห็นแต่ไกลเลยอะ มาเก็บกันเลยนะคะ เราไปเก็บกันเลยนะคะ นี่โอ้โห กำลังแบบว่านะโอ้โหดอกใหญ่ใช้ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวไปตัดขากันเลยค่ะ ขาใหญ่มากเลยทุกคน อืมขาดูเสียง นี่ นี่ นี่ค่ะทุกคนโมมาเจอเห็ดผึ้งขาลาย เรียงกันสามดอกทุกคนดูหนึ่งสองแล้วก็สามเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยนะจ๊ะนี่ นี่ ดู อือหือทุกคนดู ดูขาเขา นี่ ปิดไว้ ดอกที่สอง อุ๊ยอุ๊ย นี่ค่ะ วางไว้ตรงนี้นะคะ ดอกที่สาม สุดยอด โอ้ยขา หมานแท้ๆปิดไฟ เรียบร้อยค่ะ อ่าเดี๋ยวโมจะพาไปดูตรงโน้นนะคะ โมมาดูไว้วันก่อน เขาจะอยู่ติดกันนะคะ กับตัวแม่ตัวแม่ ไม่รู้ว่า ตัวลูกจะเป็นหรือยังนะ อ่ายังค่ะ นี่ เล็กๆเนี่ย ยังไม่เก็บนะยังเก็บไม่ได้ ต้องรอนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะมาเก็บกันใหม่ เดี๋ยวเราไปตัดขาสามดอกโน้นกันเนาะ มาตัดขาเลยค่ะ นี่ อุ้ยหัวหลุด หัวหลุดเฉยเลยค่ะ ขาเขาแบบอ่อนๆอวบๆนี่ค่ะ หัวหลุด นี่ เรียบร้อยค่ะ ไปต่อค่ะ เดินไปเดินมาก็เจออีกแล้วจ้า นี่จ้า นี่ ก็ขึ้นเยอะจริงๆ เออ ไม่ต้องเปลี่ยนป่าไปไหนเลยดูสิคะ เจออีกแล้วค่ะ <laughs> วันนี้เห็ดเยอะจริงๆ เออโมไม่ได้มา นี่ไงทุกคน กินได้ไหมเนี่ย ได้เนาะ โอ้โห ดูเสียง อืม ดูดิ ทุกคนดู จะเต็มตะกร้าอยู่แล้วอ่ะ เออ เยอะ ไปค่ะ ตัดให้เสร็จๆค่ะ อืม อืม ทุกคนโมเจออีกแล้วจ้า โน่นโน่นโน่น โน่น ดอกเริ่มเทิมอยู่ตรงโน้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ ดอกใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ โอ้โห ขาใหญ่มาก โห ทุกคนขาใหญ่อะแต่มันไม่สวยแล้วเนาะ ข้างบนน่ะ เราจะตัดไปแค่ ตัดไปแค่ ไอ้ตรงนี้มัน เพราะว่าทุกคนดูดิขา เออ มันก็ยังได้นี่หว่าข้างบนแต่ไม่ ดู โมเอาแต่ตรงนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าเขายังโอเคอยู่ ไปต่อนะคะ เจออีกแล้วจ้า เจออีกแล้วจ้า นี่ค่ะ โอ้โห ดู เห็ดผึ้ง ปิดไว้ นี่ค่ะ เยอะมากเลยวันนี้ นี่ค่ะ ไปต่อค่ะ เจออีกแล้วค่ะ นี่ ตะมุตะมิ น่ารัก กล้องตกนะคะ นี่มีลูกด้วย เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะเอาลูก เดี๋ยวเราจะเอาลูกไว้ ได้ไหมอ่ะ เอาลูกใส่ไว้ ใส่ไว้แล้วก็กรอบไว้ เรามาดูลูกกันวันหลัง ได้ไหมคะ ตัดขากันค่ะ เอาลูกเก็บไว้ก่อน ไปต่อค่ะ โมกำลังจะพูดว่าปกติตรงนี้เคยมีอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็เจอจริงๆด้วยค่ะ เราไปดูกันค่ะทุกคน นี่ โอ้โห ขึ้นอย่างสวย ดอกนี้นี่คือแบบว่า สวยจริงๆ สวยที่สุดของวันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ โอ้ย ทุกคน ดูสีน้องเขา อือหือ เสียง อืม นี่ตัดขากันเลยค่ะ หนอน มีหนอนเจาะ อืม สวยงามค่ะดอกนี้ ไปต่อเลย ทุกคน เจออีกแล้ว <laughs> เจออีกแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหม เก็บกันเลยค่ะ อืม อืม โอ้ ขาไม่สวยแล้ว เอาแค่หัวมัน นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ หัวมันได้แต่ขามันไม่สวย ไปต่อเลยค่ะ ทุกคน เจออีกแล้ว <laughs> โหวันนี้คือแบบ เยอะจริงๆเลยอ่ะ วันนี้คือแบบมีความสุขมากในการเก็บเห็ดวันนี้ก็คือที่สุดเลยนะคะ หันไปทางไหนก็เจอคือลักษณะของมันก็คือสีส้มเห็นง่ายอ่ะ อืม ตั้งกล้องก่อน นี่ค่ะ นี่ปิดไว้ ดูค่ะ ตัดขากันเลย สนุกมากเลยวันนี้ ถ้ามีเพื่อนมาเก็บคงสนุกกว่านี้นี่ขนาดเก็บคนเดียวนะเนี่ย ไปต่อค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยวแม่ให้ดูก่อนนะคะ ที่ได้เนาะ โอ้โห หนักเต็มตะกร้าแล้ว นี่ นี่ค่ะ นี่ มีทั้งดอกใหญ่ดอกน้อย นี่ ได้เยอะเลย ไปต่อกันค่ะเพื่อนๆ นี่อีกดอกหนึ่งทุกคน เห็นไหม โอ้ ทำไมตรงนี้ แล้วมันจะกลับบ้านพอดี นี่ โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้โมก็หาเห็ดเรียบร้อยเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเรากันเนาะโมได้ เท่าไหร่อะไรยังไง ได้ดอกใหญ่มาสองแต่เอาจริงๆโมไม่ชอบกินเลยอะดอกใหญ่อะเนาะ ชอบดอกเล็กๆนะคะ ก็นี่คือเห็ดที่ได้ ก็ได้อยู่ได้อยู่วันเนี้ย ได้อยู่ประมาณหนึ่ง มีดอกตะมุตะมีดอกเล็กๆเยอะเลย นี่ดอกแบบนี้กินอร่อยทุกคนเลย นี่หมานอยู่เด้อวันนี้ ไม่ได้มาหาประมาณน่าจะสามวันนะคะ ถ้าใครดูคลิปโมก็จะเห็นว่าโมจะได้จากป่านี้แหละป่าเดิมๆเนี่ยของโมเนี่ย ตลอดเลยนะคะ ไม่ได้เดินไปไหนไกลเลยคือ ข้อดีของที่นี่ก็คือ ถ้า อ่าช่วงหน้าร้อนเนาะ ก็คือจะมีเห็ดเนี่ยไม่ต้องไปไหนไกลค่ะ ก็คือป่าข้างบ้าน โมไม่ได้เปลี่ยนป่าเลยนะ มีอยู่เปลี่ยนไปครั้งเดียวขึ้นไปบนโน้นแต่พอดีว่าแพ้แมลงเนาะ เหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้กัดโมก็เลยไม่ขึ้นไปอีกเลยนะคะ ตรงนี้ก็วันนี้ก็ไม่มียุงเนาะ วันนี้ก็หมานเลยแหละนู้ทุกคนเยอะมาก นี่ ตะมุตะมินะคะ นี่หมดแล้ว วันนี้นะผลงานของแม่โมนะคะ โอ้ทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่โมด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะ หาอยู่หากินในต่างแดนนะคะ ก็คือหน้าเห็ดก็คือจะโชคดีนิดหนึ่งเนาะแล้วก็ มีเห็ดกินนะคะ หาก็ไม่ยากนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ โอเค วันนี้โมต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย